โอ้ยมาแล้วครับทุกคน วันนี้เช้านิดนึงผมขอโทษพอดีว่าผมรอปลุกไลฟ์อยู่โทษทีครับ วันนี้มาเช้านิดนึงนะนิดนึงนิดเดียวไม่นี้เราก็ชั่วโมงนึง ขออภัยด้วยนะครับผมโอเคงั้นก็เริ่มเล่นเลยแล้วกันนะไหนก็ช้ากันละ ช้าแล้วก็เริ่มเล่นเลย <laughs> โอเคไปเริ่มเล่นเลย เออ วันนี้มีสอบน่ะฉันว่ารีบไปเถอะ
สวัสดี อรุณสวัสดิ์อรุณสวัสดิ์
อะไรสวัสดิ์นะ
เธออุ้มเลย ไม่อยากแตะน้องแล้วกลัว จะอุ้มฉันไปไหมหรือว่าจะเดิน
เอาไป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 ดีกว่าตรงนี้ลงเองนะตรงนี้ลงเองตรงนี้ลงเอง ลงเองลงเองนะลงเองลงเอง ไปแล้ววะ เออ มีหลังหลังหลัง
ใช่ปะ
ให้ตายสิตื่นสายเนี่ย
แย่ ไม่เป็นไรหรอก
โอ้โอ้โอ้ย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 ตาฉันโอ้ย
เออ เหมือนกัน
ฉันต้องวิ่งเข้าไป ฉันจะไม่สนเรื่องนั้น
รอด้วยรอด้วย ไปไป
เอออาหารหมด
ไม่ไหวใช่ไหมเนี่ย
โอ
ก้ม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 
้
ก้มก้ม
ฮะ
ก้มก้มก้ม
ฉันดูอาหารอยู่
ก้มก้มลง
โอเค
โย
อ๋อนี
ไปไป่
สอบยัง
สอบแล้ว
ตอบรับแล้ว
<coughs> ไปหา
อ้าว
ไป
อ๋อนี่ทำ
อย่าลืมหากลุ่มนะ
หากลุ่มหากลุ่ม
กลุ่มอะไรอ่ะ
เว้ยเอ๋ยเว้ยเอ๋ย
ตู้
ว่าสู้
ตอบถูกไหม
เขามีกลุ่ม
เอามาจากบุ๊กแหละ
ทำอะไรอ่ะ
my book
กลุ่มทำอะไรอ่ะ
เจ๋ง
เอ่อ
Iron Spell and Spell Book Wiki
ทำอะไรวะลืม
โหนี่ ถ้าผิดนี่ไปเคลียร์กันเลยนะ
อ๋อ
เคลียร์เลยเคลียร์เลย
สอบเหมือนให้หาใบผ่าน
โอ้
แต่ไม่ได้ห้ามเอาภาพ
มี
โอ้ย
มาจาก
ฝั่งน้ำกับฝั่งไฟ
อีกแล้วเหรออีกแล้ว
ใช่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 
หนูเกลียดเกมเฮียนี
สอบยัง้อะ
สอบแล้วสอบแล้ว
สอบแล้ว
สู้
เอ้ยเกลียดเกมเฮียนี้
ได้เต็มไหม
ได้เต็มแต่รออัตนัย
อ๋อสู้ๆนะ
โชคดีนะ
เอ้ยโอ้เนี่ยทำกลับมีหูเหรอ
ฉัน สอบได้ศูนย์นะ
นายจะได้ข้อสุดท้ายหรือเปล่าก็ไม่รู้อะ
ก็ มาแล้ว
อ๋อโอเค
ใช่
ข้อสุดท้ายนี่สุดยอดมากเลย
เมื่อวันก่อนตากแห้งมา
ใครมี อ๋อ
อาจจะโดน
แน่นอน
อ๋อหูตาแข้งเหรอ
หักคะแนนฟรีนะ
ใช้แปลกน้ำเยอะเกินไป
แน่นอน ลองหักดูเด็กรู้เรื่องแน่
ไอ้ฉันว่า
แล้วนี่ฉันต้องหากลุ่มจากไหนเนี่ยมันมีแค่สองคนตอนเนี้ย
ไปเออแล้วข้อหนึ่งไม่สอบใช่ไหมไปบอลใช่ไหม
นะ
ไม่รู
ฉันตอบ้ไปบอกใช่
สิ
เอ้ย
ว่าได้ไว้ป้องกันตัวใช่ไหม
ใช่
เรา
ไม่ได้เต็ม
ก็อันนั้น
ป้องกันโจมตีศัตรู
เลยพวกนี้ กูว่าพวกนี้ไม่ได้เต็มละ
ป้องกันโจมตีศัตรู
ไม่เงยไม่ได้เต็มแล้วพวกเนี้ย
เราป้องกันในการสวนใช่ไหม
ใช่
โอเค
อืม
ดีได้สอบบิงไป
อืม
ต้องตอบบิงทำไมสอบที่เรียนมา
save save save
รู้ไหมบิงไม่ถูกต้องนะ ใช่เหรอ
บิงถูก
บิงถูก
แล้วทำไมฉันฟาร์มมิ่งดิสติกถูกวะ
เอาไม่ใช่ฟาร์มิงอันนั้นไม่ใช่อันนั้นหมายถึงบลิงบลิง
ทำอะไรกัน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 
อ๋อบิงถูก
กำลังคุยเรื่องส่วนสูงเซรินอยู่
ข้อแรก ข้อแรกที่บอกป้องเอาเวทป้องกันตัว
จริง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 
จริง
อ๋อ
นี่มาเดี๋ยวกล้องมันเข้าตัว
หัวหน้า
ป้องกันเลย
อ่ะ ฉันต้องไปหากลุ่มใช่ไหมอ่ะหรืออะไรอ่ะ
ไฟบอลนะ
โอ๊ะแหลก
อ่าใช่ต้องหากลุ่ม
เออแหลก
โซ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 
โอเค
ตีมัน
โซหนา
ปิ้ว
เออเออเออ
กลุ่มไหน
ตีไม่ถึง
หากลุ่มอ่ะไม่รู้อ่ะไม่รู้กลุ่มอะไรด้วยซ้ำ
ถึง
ไปไปถาม
อ่ะตอนเนี้ย อ่าอาจารย์ก็ได้อาจารย์อยู่ไหนอ่ะ
น่าจะไม่เหรออายาโดเมีย
เออ
มีเลี้ยว
โอ้ยกูเลย
กี่คนเขาใช่กี่คน
สี่คน
มันจะไปมีกลุ่มที่ไม่มีสีได้
มาแล้ว
ยาดมได้ยาไคโตะอาราตาเซียแล้วก็ลูเซียใช่
ไงในเมื่อเรามาที่หลัง
ไม่รู้เอามาโชว์ความน่ารักของน้อง
ไหมเฮ อืม
เออ
สี่คน อะไร
นี่เอาอาหารเย็นมาให้เราเนี่ย
โอ้ย
เอ้ยกินไม่ได้
แหละ ฉันว่าตรงนี้มีหมดแล้วนะ
อ๋อ
ไม่สิ
ใช่ต้องไปหาอาจารย์ก่อน
นี่อาหารเช้า
กินไม่ได้
แจ็คมาไปแจ็คมา
ไม่ให้เป็นเลี้ยงมาตั้ง
แจ็คมียัง
หาโลด
นานกว่าจะโต
แจ็ค
ครับผมว่า
มีกลุ่มยัง
มีแล้วมีแล้ว
อืม
บอกแล้วมีหมดแล้วน่ะฟังฉันบ้าง
เอาก็ตอนนั้นให้เปิดประตูมิติไปไงก็เลยแบบไปเอาไข่มาเลี้ยงที่ร้านแจมุกิมีตั้งสามตัวสามสี่ตัว
ไปเลยขอเรา แล้วก็รออาจารย์รออาจารย์
อืม
มันเตี้ยลงไหมเนี่ย
มันหลับเป็นตายเลยแต่เริ่มก็แปลก
ถ้าอะไรเตี้ยลงน่ะ
ไม่รู้สูงเท่าไหร่
เอ๊ะ ไม่เอาอย่าฆ่าน้อง
ถือโล่ทำไม หรือว่าโล่มันโถเลยไอ้นี่มันจะไอ้นี่มันจะเป็นแท้งเดินโล่ไปถือเดินหน้า
ไม่เอา ถ้าฆ่าต้องไปหามาใหม่แล้ว
เห็นไหมนะนะลิตอะ
โอ้
ไม่เอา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 
โล่เดินนำอะรู้จักไหม
ควายหึกเหรอ
ฮะ
ควายหึกอะนะโตโร่
ตอนกลางคืนด้วยอะ
โอ้
ลืมไปแล้วเหรอ
เอ้ยเล่นโตโร่ด้วยอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำอะไรเฮ้ย
โอ้มันเป็นโตโร่แล้วนั่นน่ะ
เออก็จริงก็จริง
ใช่โซโล่
ควายอนุจัดเลยน่ะ
ได้แล้วได้แล้วพระแต่อาจารย์ไปไหนอ่ะ
นี่มีกลุ่มยัง
ฮะมีแล้ว
อาจารย์ไปสอบฝั่งสว่าง
อยู่นู่นน่ะ
ไม่มีอ่ะ
อะไรนะ
อ้าวไม่มี
อาจารย์ไปสอบฝั่งสว่าง
ขาดกี่คนอ่ะ
อ่าโอเค
ขาดสอง เอาถ้านั้นก็เอาอีเนี่ยใครรับไปน่ะอยู่กลุ่มนี้ไปมันเกิน
ค่ะ
อืม
ยาดมยังดึง
โอ้
ยาดมยังดึงเลยยังดึง
ไม่กลุ่มมันห้า
เก่งดึง
เขาเอาสี่
ยังดึงยังดึง
เก่งดึง
อืม เอ้ย โน้ยยาดมกิ่งอ่ะ
อืมสักกลุ่มหนึ่งแทนก็ได้
โอเค ให้ร้านเลย เธอเรียกกลุ่มเลยอยู่ไหนไปเลย
แยกกันก็ได้แยกกลุ่มกันก็ได้
อ่าอะไรนะ
หากลุ่มเลย
ใช่มันจะเป็นสามสุดท้ายก็เสียอยู่ดีอ่ะ
หากลุ่มอยู่หากลุ่มอยู่
อ่ะแล้ว ลิงอ่ะ
ไปยัดใครสักคนหนึ่งที่เขาสี่อยู่อะ
ไม่กลับมาพร้อมเหรอ
เออตอนกลุ่มไหนใคร
ไปอยู่กับยาดมก็ได้นะ
กลับแล้วลิง
สี่อ่ะ
กลุ่มชั้นสี่
กันเลยกันมา
ไปอยู่กับยา
อะไรนะยาดมอะไรนะ
กลุ่มชั้นสี่คนอะมา
<laughs>
อันอยู่กับยาดมได้
ไหมอ่ะ
ไปเลยไปเลย
ลูกมันโตแล้วเอ้ย
ไหม
ใช่แล้ว
นั่นหนูกับยาดมนะ
โอเค
โอ้ย
กลุ่มไหนดี
วันนี้ฉันเปิดฟิงไม่ได้อีกแล้วอ่ะ นี่อยู่ด้วยนะวันนี้น่ะ
ได้
โยนี่ใครตัวแบก
เห็นบอกว่ามัน สอบมันมีแบ่งฝั่งด้วยอะ
เออแมวพีพีก็พอตอนนี้ฉันไม่ไหวแล้ว
ฝั่งเป็นไม่ใช่น่ะเป็นลาวากับน้ำน่ะ
อ๋อ อ๋อ
หวานเจี๊ยบ
หมายถึงเราอยู่ลาวา
เฮ้ยลิศฉันอยู่ด้วยนาย
ไม่มันให้หาสองใบอ่ะใบหนึ่งอยู่ลาวาใบหนึ่งอยู่น้ำ
เบอร์ฝาดไง
อ๋อ เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
แล้วสอบข้อไอ้นี่ยังข้อสอบ
เอาไหม
สอบแล้วสอบแล้วฉันไปสอบ
ออนไลน์ยัง
โอเคครับสุดยอดมากเลย
ก่อนวิ่งไม้แหละ
อ๋อ
เกือบไม่ทันเนี่ย
อ้ายลุยน้ำลุยไฟฝากด้วยนะครับฝากตัวด้วยครับแท็งเกอร์
เขียนชื่อด้วยนะ
อ่ะเขียนในกล่องเหรอ
เออเขียนชื่อด้วย
โอ้ย
ใช่
หนังสืออะในหนังสืออะข้อสอบ
โอเค
ฝากตัวด้วยแท็ง ฮะ
เฮ้ยอะไรเนี่ย เขียนงี้ปะชื่อตัวเองจำไม่เคยได้จริงๆทุกคนผมไม่เคยจำชื่อตัวเองได้ เออเรียบร้อย
เดี๋ยว
งา
เพิ่งทำสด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 ร้อนๆเลย
ง
วันนี้เป็นที่แหลกมากเลยไม่ช่วงนี้ผมเล่นแล้วผมเล่นแล้วผมแหลกแหลกอะแบบว่านั่นแหละ อ๋อปรับเก้าชั้งก็เลยอาจจะแหลกเหลือแปดก็ได้
กูเพิ่งทำสดสดร้อนร้อนๆของตกพื้นเหรอ
ไอ้เหลือเจ็ดก็ได้ ของตกพื้นวัตถุบาก ว้าวแล้วพี่เสกมาทำไมคะเซรี
อืม อ่ะไม่มีเลย
หัวหน้า หัวหน้า
ใหญ่
สอบได้กี่คะแนนอะ
อะไรเหรอ
สอบได้กี่คะแนน
อ๋อ50เหรอ
เฮ้ยเก่งจังอะ
มาไหนอะจ๊ะ
ชิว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 
เฮ้ยทำไมเก่งจังอะ
ได้เกอะไรนะ
40เอง ผิดไปสองข้อ
อ้าว
ไม่เอ้ย
แต่
ไม่เป็นไรเอา
พี่อะไรพี่อะไรอ่ะ
ผิดข้อหนึ่งกับข้อสองตอนนั้นฉันมั่ว
เยี่ยมจริงๆ
ฉันมั่วสองข้อแรกที่เหลือฉันตั้งใจทำ
ใครร้อง
พอข้อหนึ่งง่ายมาก
อย่าทำร้ายไดโนปาร์คเดี๋ยวจะกลายเป็นขนมแล้ว
ตอบแหละ
ข้อหนึ่งตอบคาถาบิง
ไม่ถ้าข้อนั้นนะฉันอ่านอะคร่าวๆใช่ปะถ้าบิงอะบิงมันบอกว่าถ้าบิงแบบว้าไปไกลๆอะฉันเข้าใจเว้ยแต่แบบว้าระยะสั้นแค่แบบว่า
อย่าท
ถ้าว้าไปอยู่ข้างหน้ามันอีกทีหนึ่งอะ ก็ตายอยู่ดีป่ะเข้าใจว่าคิดนอกกรอบอะไม่ได้คิดในกรอบอะ
แย่ว่ะ
ฉันเป็นคนคิดนอกกรอบอะโทษทีนะ
ไม่ก็ เขาบอกว่าปีอะไรนะ ไอปีหนึ่งว่าควรเรียนรู้คาถาอะไรตอนเราเรียนอยู่เราเพิ่งมาเรียนเวทเราก็เรียนคาถาปีไม่ใช่หรอ
เราก็ เราก็เรียนเวทโจมตีนะ
อะไรตอบแบบนั้นแหละ เอ้ยเออว่ะเวทจบตีด้วยว่ะ
เราเรียนเวทธนูนะหัวหน้า หัวหน้าในฉันว่าในบ้องอันเนี้ย
เออว่ะ ฉันลืมไปว่าเราเรียนเวทโจมตีอ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่ ธนูก็ไฟอะ
ธนูธนูธนูเราเรียนเวทโจมตีธนู
ฉันก็เลยคิดแบบว่าเอ้าถ้าอย่างนั้นนะคือเราก็เจนโจเราก็กดโจมตีไปเลยก็โจมตีสวนแม่ง
<laughs>
เออยากอะไรอ่ะโอ้ว่าอะไรวะน้อยว่ะ
เออ ฉันคิดว่าเราควรแบบเรียนเวทปิงแต่ว่าเราไม่ได้เรียนเวทปิงป่ะ
เออเราเรียนแต่ได้อันเนี้ยไฟ
เรียนเวทโจมตี
สเต็ปอะ อะไรไอ้พุ่งไฟอันนั้นอะอันนั้นเรียนแต่ว่ามันก็แบบนิดเดียวอะ
เก่ง อ๋อ
เข้าใจป่ะฉันก็แบบนิดเดียว ถ้าพุ่งแค่นั้นกูตายก็ได้อะไรเงี้ยแล้วก็โจมตีสวนแม่ง
อ่ะแล้วอีกข้อหนึ่งที่ผิดอ่ะ
ง่ายกว่า ข้อสองมั้งน่าจะข้อสอง
ข้อสองอ๋อข้อสองฉันเดานะ
มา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 
อ๋อฉันตอนแรกฉันไม่ฉันจำฉันไม่รู้เว้ยฉันไม่ฉันรู้แหละแต่ว่าฉันแค่กำลังนั่งงงว่ามันคือข้อหนึ่งหรือข้อสามเว้ย แต่ฉันก็เลือกที่จะตอบข้อสามไปที่มันเป็น emerald กับ stick มั้ง
วุ่นวายมาก
อ๋อ
ใช่แล้วฉันก็แบบว่าช่างแม่งแล้วก็ตอบไปเลยฉันก็กดพอเสร็จทุกข้อฉันก็ โอ้ย
ฉันก็เหมือนกันแต่ฉันแบบว่าจำได้ลางๆว่ามันมีไอรอน
ใช่มันควรจะเป็น iron มันไม่ควรจะเป็น
เออฉันเลยแบบตอบไอรอนไป
emerald นั่นสินะ
<laughs>
ช่างเหอะไม่เป็นไร
ไม่รู้สิ
ขอโทษได้ไหม
เออ ไม่เป็นไรอะ
เอ๊
นี่อะไรวะเนี่ย
ะ
ตรงนี้สวนสัตว์ได้ไงฮะ ตุ้ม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 
เห็นอย่างนี้ฉันนึกถึงอย่างหนึ่งตอนที่ฉันฝันเมื่อวันสองสามคืนก่อนเลยอะ
ทำไมอะ
คำมันแบบว่าฉันฝันว่าฉันสามารถเสกไดโนเสาร์ตัวยักษ์ใหญ่กว่านี้มาได้อะ
ว้าว
คือแต่มันเดินโคตรช้าเลยฉันก็แบบว่าโยนเวทจะทิ้งดีกว่าอะไรเงี้ย เอาเซรินตายตายตายตรงนั้นตาย เออเออนั่นแหละเออ อ่าโอเค ตายอ๋อ กูเฟยโดนแรปเตอร์กระทืบ
สอบสองทุ่มครึ่งใช่ไหม
ไม่รู้
เออสองทุ่มครึ่ง
เคโต เคโต
คือใครมา
แล้วนี่หลัง ฮะ
ตั้งเสาตั้งไดโนเสาร์สามารถอยู่นี่ได้
ไม่รู้มันถามกูไปดิ
อืม
ถามดิ
พี่ถามเลย ทำไมเอาไดโนเสาร์มาจอดที่นี่เนี่ยมีที่จอดสำหรับไดโนเสาร์อะ
ไม่รู้ ไปถามเจ้าของจะถามเจ้าของอะมีปีกตัวติดไฟอยู่นั่นน่ะ
ได้
นี่
<laughs>
ทำอะไร
ไดโนเสาร์จะโดนเผาอยู่เมื่อกี้
เออ เมื่อกี้ถามเลยนะ นะ
หึ
เมื่อกี้ถามเลยนะ
ถามอะไรอะถามอะไรอะ
เมื่อกี้บอกหลังอะไรอะ
อ๋อฉันถามว่าหลังสอบมีอะไรไหมอะ
เตรียมพร้อม
ไม่รู้ เออนั่น
อะไรนะ
งั้นพอหมอ
เราจะทำยังสู้ต่อ
เออ
เบอร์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 
อ๋อ ไม่รู้สิฉันรู้สึกว่า หมอนั่นมือมือนั่นหรือไงกูคิดเองปะ
อร่อย
หนู
ไป
กินของฟรี
หนูน่ะลูเซียนอะ
<laughs> ไม่สน
เขาเหมือเขาไม่อยู่
ได้ขอแค่อร่อยก็พอ
นั่นแหละ
ของฟร
เมื่อกี้เป็นไรนะ
ี
เป็นอะไรได้อะดมเมื่อกี้เป็นอะไรนะ
นะ อะไรไปเลย
เออ ทำอะไรมากินอะไรมา กินอะไรมา
กินของตะพื้น
เอ้ยเครื่องตัวปืน
สุดอร่อยของฟรี
โดนใครลองวะไอ้เลลินมันอยู่ไหนวะอ๋อ อืม หน้าอย่าดมไปปาใส่หัวเซรินจริง
ของฟรี เอา
เอา
<laughs> แล้วยาดมอาจจะแบบว่า เลิกแบบว่าหายที่ไงหายหายมึนหายเมาแล้วก็โยนใส่เซรินไปเลยให้
ไม่ ไม่ได้เมาไม่ได้มึน
อ๋อไปไฟก็ไม่รอดไปน้ำก็ไม่รอดยาดมจะ
เอาไม่ได้เผาไม่ได้หมุน
ถูกต้อง
ไปทางไหนดี
จบแล้วยาลม
<laughs>
ลงน้ำก็ไม่รอดลงไฟก็ยังไม่
เออ
ดีนะว่าฉั
ลงน้ำก็ได้แต่ไม่ชอบ
นอยู่กับเขาแล้วฉันสุดยอดอยู่ลิง
พอ แก้วแก้วแก้ว
แต่เขาเอ้ยเขามียากันไฟ
3 นาที
ชิวชิว
ชิวชิว
เดี๋ยวไฟให้ฉันจัดการก็ได้นะไอ้ตรงลาวาอย่าดม
ใช้เวทได้
แม่ตัวเองใช่ไหม
ช่วยด้วย
อ๋อใครเป็นไรเออโดนโดนตายไหมเนี่ย
งี้ชิวเลย
ใช้เวทตัวเองได้แต่ว่าอาวุธล่ะแล้วอาวุธล่ะ
อาวุธน่าจะใช้ได้ใช้ได้หมดเลยมั้ง
โอเคโอเคโอเค อืมหน้าที่โอ้ยมันลืมไปว่ายาดมไม่ต้องมีฉันก็ได้นี่หว่า
อะ
ไม่ก็บอกว่าให้ไม่ให้คนอื่นแต่ให้คนอื่นดูแลไง
ถือทางนี้เถอะ
ยาดมมีคนอื่นดูแลอยู่แล้ว
อ๋อไม่น่าว่างดูแลมั่ง
อ๋อไม่ได้ว่าดูแลมั่ง จริงไหมจริงไหม
น่าจะใช่น่าจะไม่อยากดูแลมั่งอะ
อ้าว ไม่เป็นไรหรอกฉันว่าดูเซียน่าจะอยากดูแลอยู่ละ
คำแห้ง
<chuckles> โอ้ไม่เป็นไรนะยาดมกอดก่อนนะ กอดก่อนนะกอดก่อนกอดก่อนหัวหน้าเร็วโอ้ลูกน้องโอ้ลูกน้องก่อนหัวหน้าโอ้โอ้ยาดมเร็ว
<laughs>
ฮะถ่ายรูปเหรอ
โอ้โอ้ยาดมโอ้โอ้ยาดมไม่ให้ถ่ายรูป
โอ้ย
อ๋อโอ้โทษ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 
เว้ย โอ้ยาดม
ช่วงนี้หูไม่ค่อยดี
เก๋แล้วงี้หัวหน้า
โอ้โอ้โอ้เออฮะ
<chuckles> อ๋อเปล่านะ
โอ้
เปล่า
เยี่ยมจริงจริงๆ
เปล่าได้พูดอะไร
โอ้นะยาดมเดี๋ยวไปเรียกลูเซียให้แป๊บนึง
เอ้ย จะ
อ๋อ
เด็กดี
ไม่ได้เหรอ
แต่ดดี
แต่เขายืนเถอะเดี๋ยวเขาจะมือ
อ๋อโอเค
ได้ได้ได้
งี้เลย
ไงนายมาบังกันเลยฉันยังอยู่ตรงนี้ ยังกำลังนั่งดู
บังบัง
นี่
อะไรอยู่
บัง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 ครับ
นี่ลิสฉันมีคำถามอะ
ว่า
ในว่าฟินเร็วเตี้ยลงไหม
ใช่ฉันว่าฟีฮะ
วันนั้นไม่ได้ปรับอะ
อ๋อโอเค
ปรับอะไร
นู่นเลยครับเห็นสองคนนั้นที่ยืนอยู่ไหมไปโหลด
หาคนที่มีผ้าคลุมดีกว่า
ก็นั่นก็ยืนตรงนั้นน่ะน่ะอยู่หลังคุณนาตาเซียนะ
เขาคุยอยู่ เขาคุยกันอยู่
เอ๊ะ เจเล
พี่คน
น
ว่าไง
ล็อกไม้
ไม่ได้ล็อก
มันล็อกเหรอจริงไหมจริงไหม
ใช่
อ๋อยาดม
จริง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 
ทุบหัวเลยยาดม
ไม่โดน
<chuckles> ไม่โดนไม่โดน ไม่เป็นไรแต่ดมไม่โดนฉันตีเองมันนี่เลยได้ไม่ฉันเอาเค้กทุบหัวเนี่ยนะ
นี่เนี่ย
ว้านี่แน่
นี่
นี่แน่โอ้ยโอ้ นี่แน่
นี่ อืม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 
โอ้ยเนาะ
เปลี่ยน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  นี่อื
โอ้ยจะต่อยกับพี่จะต่อยกับนายฉันจะชนะเนี่ยฮะ
ม นี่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 
<chuckles> เฮ้ย
มานั่งมาก่อน
โอเคโอเคเออ
อืม
แล้วมันเห็นได้ไงว่านั่งดูอยู่เนี่ย
ฮิวโกะฮิวโกะ
ฮะ
มันกินได้ไหมเนี่ยไอตัวเนี้ย
อย่าไปกินที่ลูกฉัน
เจ้าของอยู่ด้วยป้ายนะ
เอ้ยลูกนายอ๋อลูกนายกินได้ขอกินนะขอน่องซ้ายนะ
ไม่ไม่
ฉันขอน่อง
ไม่ไม่
ลูกลูกก็
ซ้ายฉันขอน่อง
ไม่
ซ้าย
ซ้าย
ไม่อย่ามายุ่งอย่ามายุ่ง
ฉันขอน่องซ้ายนะงำๆแล้วนะของงำๆสักทีสองทีดิ
อย่านะเดี๋ยวโดนอย่างนี้นะโดนอย่างนี้นะ
เออ อันนี้คือล่างมาทิ้งเลย
อืม
อย่าทำกันเลยก็แค่อยากกินน่องไก่เอง
มันเป็นไดโนเสาร์กูสาเลี้ยงมา
โอ้ยโอ้ยโอ้ยหัวโขก เจ็บหัวเลย
ฉันบอกอยู่ว่าเธอพูดระยะเผาขนมากว่าเจ้าของอยู่ตรงนี้
ฉันไม่สนฉันไม่สนนะ
ป้อนสุดๆต่อหน้าต่อตา
แน่นอน
มันหายากแหละ
ฉันไม่สนเนี่ย
เขาเลยห่วง
ฉันไม่สน
นี่แบ่งปัน
เฮ้ยเดี๋ยวก็ทะเลาะกันโรงเรียนหรอก
แบ่งปัน
ไม่สนไม่สนไม่สน
มีเยอะเลย โอเคขอบคุณนะยาดม
วันนี้
โอเค
อะไรนะ
วันนี้ไม่เต้นกับใคร
ไม่รู้ไม่อยากเต้น
แค่ไปกับฉันมา
ไปไหน
ให้เดินเล่นในงาน
ได้ไปกินขนมกัน
ครับ
เลี้ยงนกเหรอ
เดี๋ยวเราก็มาด้วยกันแล้ว
อืม
ก็ไปคู่เลยล่ะ
โอ้ยอยากตัดผมไม่นานวะฉันขัดใจฉันเห็นแล้วขัดใจขัดใจเนี่ยหันหน้ามานี่หันหน้ามานี่หันหน้านี่หันมาทางนี้นิ่งๆตีมาตีมาให้ตรงตรง
อะไร
มองตรงๆได้ไหมฉัน ขอดูหน่อยนะ
มันมีอะไรสะเก็ดใช่ไหม
ใช่นะ
อ๋อ อีกแล้ว มัน
ฉัน
จุดเด่นไหมอะ
งานไม่เรียบร้อยนะช่างมันเถอะ เล่นอยู่ไหน ไหนเนี่ย
ไปนู่นแล้ว
แง
อ๋อเห็นละ ไม่เป็นไรหรอก นี่เดียว นี่เราจะจบภาคเรียนแล้วเหรอ
ไม่ต้องกลับบ้านหรอก
กลับบ้านนอน
อืมต้องกลับบ้าน บริหารธุรกิจพ่อดีกว่า
ทำอะไรอ่ะ พ่อเธอทำอะไร
อืม
อย่างนี้ซวยไดโนเสาร์แน่เลยซวยทุกอย่างพ่อเธอทำหน้าที่นี้หรือเปล่า กินทุกอย่างได้ขวางหน้า พ่อเธอเป็นชาวดื้อหรือเปล่า
เบาอ่ะ พ่อฉันทำ บริษัทกำจัดศพอ่ะ
พูดง่ายๆคือสับเปลือ
ไม่อะ ไม่ใช่อะ
กินเลยเหรอ
ไม่อะ
ตอบ
เพราะฉันแค่เอาปีศาจที่ ยังไม่ตายและไม่อยากตายลงโลงเฉย
<laughs> ผมอยากมีชีวิต ปิดโลไปเลยไม่รู้เรื่อง
เนี่ยเออใช่พ่อเนี่ยพ่อฉันบอกว่ามีหลายคนพูดงี้มาฉันก็แบบแล้วพ่อฉันก็จับกัดกัดลงโลงแล้วก็ปิดตอกลงเลย
อ๋อแต่เขาจะได้บุญไหม
ข้ามันถึงใครอะมันถึงพ่อนะ
ไม่คนที่เข้าโรงอ่ะ
อืมในบุญดิก็ตอกลงเสร็จแล้วพ่อฉันก็เทสโคมารีนทับเลย
คือฉันไปบ้านเธอนี่คงจะแบบได้ยินเสียงวิญญาณมากมายอะ
ไม่หรอกพ่อฉันทำนอกบ้านอะ
อ๋อ
แต่บางครั้งฉันก็เอามาทำในบ้านเหมือนกันนะ ฉันก็ช่วยพ่ออยู่อะ นี่แน่เอาโลตบเลย
โอ้ย ตีเราทำไม
เอาโลทุบเลย ระวังสาลายติดหัวนะสาลายติดหัวนะสาลายติดหัวนะ
ตีเราทำไม
สารติดหัว
ตีเราทำไม
เราอยากตีเพราะเซนดินเตี้ย
อ้า ร้อนขา
<chuckles>
เอาแล้วจังหวะนี้ศึกระหว่าง คนชนชั้นสูง
มันเตี้ยแล้วมันตีไม่โดนอ่ะ
โอ้ย
โอ้ย โอ้ย
มันเตี้ยแล้วมันตียากอะดิ
เออไม่ต้องเดินกันทั้งคู่แล้วโอ้โห ยังมีกายวะข้อหาอีก
ไป
<laughs> ยังมีกายวะข้อหาอีก
ไอ้
เตี้ยแล้วมันตียากจังวะ
ไอ้ยัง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 
ต้องเล็งตรงเท้าต้องเล็งตรงเท้านั่นแหละ
ไม่ตีแล้วตียากเกิน
อุ้ยเซรินฟันดาบ
ยัง
โอ้ยเซรินฟันดาบ
เอาคนนี้ไม่เกี่ยวเปล่าคนนี้ไม่เกี่ยวเปล่า
โอ้ยโอ้ยโดนเซรินฟันดาบ
เอ้ย นี่แน่ โอ้ยลูกหลงลูกหลง
<chuckles> ลูกหลงเฉยลูกหลงเฉย
นี่ชัดเจนมาก
โอ้ยลูกหลงลูกหลง
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ย
<laughs> เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้ยเนเธอร์ขึ้นโอ้ย
<laughs> ใช่เหรอนี่ใช่เหรอใช่เหรอ
เฮ้ย
เออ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 
เฮ้ยเฮ้ยลูกลง โอ้ยโอ้ยเสื้อไหมแล้วเซรินไม่อยากเก็บเสื้อใหม่ เสื้อมาไหมเสื้อจะไหม
<chuckles> พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
โอ้ย
นะ
อย่างน้อยก็ดีหน่อยอะผ้าที่โรงเรียนเขาทำมาผ้าพิเศษกันไฟ
เมื่อกี้
ฟ้าร่มชูชีพไหม
ไอลาทำเราไม่ได้ทำ
เราทำเองเราทำเอง
เธอทำทำไม
ฉันอยากอาบน้ำอ่ะ <chuckles>
อย่านะอย่านะ อย่าพูดถึงน้ำเซรินวิ่ง
<chuckles> อ๋อคือฮิวสู้ฮิวสู้เลยคือฮิวสู้เลยอย่างนี้คือฮิวสู้เลยเซเลน
เขากบเลย เขากบเลยอันนี้
<chuckles> คือฮิวสู้เลยอย่างนี้
โอ้ย อย่างน้อยฝนก็ไม่ทำให้เป็นหิน
อืม คือฮิวสู้เลยตรงนี้
อะไร
รีบรีบเก็บจังเลย
วางก็ได้
โอ้โหอาบบ่อลาวาสองคน
เราจะทำอย่างนี้
จุ๋ม
จุ๋มไปเลยอ้าว
อ้าวโดนโดนเรียบร้อย
อ้าว
เอ้ยอยากได้ใช่ไหมอยากได้คืนใช่ไหม
เอามา
อย่าทำร้าย
เซรินนะอยากได้คืนใช่ไหมมาเนี่ยเนี่ยเนี่ย
โอ้โหต้องมีเรื่องอะไรแน่ๆนั่นไง ว่าอะไรว่าแล้ว
แกล้งสิทำไม
อย่าไปหน่อยมันอย่าไม่ถึง
อะไรกันอ่ะ
คือว่าเขา
หยิบไม่ถึง
หยิบไม่ถึงอ่ะ
อิ่มกูอิ่มกูอิ่มมากตอนนี้กูอิ่มมาก
อิ่มเลย
ฝั่งมืดเตรียมตัวฝั่งมืดเตรียมตัว
ในที่สุดอยากได้ฮิว
ในที่สุด
โอเคตามเพื่อนมาให้พร้อมนะ
มันวุ่นวายนิดนึงเมื่อกี้ไปดู
นี่ นาเซีย นาเซีย
เพื่อนมากันหมดหรือยัง
นาตาเซีย นอนเพลินจ้ะ
เออเลือดลดอ่ะนี่มันเต็มมาเฮียโหแล้วตั้งกับแฟนเลือดลดไป250ไอ้เฮียทุกคน
เกมครบหมดกันหรือยัง
แล้วหูเกือบตายเมื่อกี้
อ้าวทำไม่ได้